You can say what you want.
The lagoon. When low tide, here no water, only inside they have the water, and then look like the swimming pool also. Color, right? Inside just blue color, here just green color, right? No, nothing. เวียนเลยไปแล้วกัน If you want to take picture, you can.
Yes, I with another guy.
ตอนนี้อยู่ที่ หาดมาหยาอ่าวมาหยาคนเยอะมาก
มายาบีช
มายาบีชอ๋อมายาบีช
All มายาบีช
คนเยอะมากเล่นน้ำไม่ได้
Thing. Don't change a thing. You can cry all you like, cry all you like, but it don't change a thing. Don't change a thing.
คนเยอะมาก น้อยกว่าของผมหน่อย ของผมเยอะ แต่ดีที่ไม่ค่อยมีคนจีนเท่าไหร่คนจีนจะคึกคัก เดี๋ยวเราไปหลบแดดกันตรงนู้น ถ้ามันไม่สกปรกอะมันจะสวยกว่านี้ ดูดิทรายแบบละเอียดมากเลยอะนิ่มมาก
ก็คือกำลังเรียกคนขึ้นเรือครับเพราะว่าเรือถ้าเกิด เรือทุกคันที่พาทัวร์มาครับจอดเต็มอย่างเงี้ย มันก็จะไม่สวยดังนั้นคือเรือเขาจะต้องออกไปด้านนอกนะครับแล้วพอถึงระยะเวลาเขาก็จะมาเรียกอย่างพี่คนนี้นะครับพี่คนนี้แล้วก็จะเอา คณะทัวร์ที่มาครับขึ้นเรือแล้วก็ออกไปนะครับหรืออย่างบางคันครับที่เพิ่งมาถึงเนี้ยก็จะเอาเรือเข้ามาแล้วก็ส่งทัวร์ลงตรงนี้จากนั้นเรือก็จะออกไปรอด้านนอกนะครับเพื่อไม่ให้หน้าหาดมันเต็มครับ
แต่นี่คนก็เยอะมาก Hey you.
เยอะมากครับไทยจีนฝรั่งแขกโอ้เต็ม
Yes, I was another guy. Holding hands, kissing on the You can cry
ไปไหนครับ
เรากำลังจะไปกินข้าว ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าววงพระจันทร์
ไม่ใช่ครับ
<laughs>
อยู่เกาะพีพีครับ
เกาะพีพีที่มันเป็นวงพระจันทร์
ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่เหรอ
นี่อ่าวต้นไทรครับ
ตามนั้นเอาถ่ายพี่ฟันได้ไหม
นี่ตกเลยฮะเนี่ย เขาเพิ่งอธิบายไปหยก
ไม่ได้ฟัง
'Cause I saw you with another guy. I saw you with another guy.
ๆถ่ายแล้ว
เซเว่นพีพี
ทำอย่างกับติดไวเลสเลยนะออม
ถ่ายที ไม่มีลงมา อันนี้ตลาด
เอามาทักหน่อย ถึงแล้ว
ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของเกาะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะพีพีนะคะ อยู่อีกฝั่งหนึ่งที่เรือมาจอด อันนี้จะเป็นเหมือนเสี้ยวพระจันทร์เขาเรียกกันอย่าง เรือเราจอดอยู่อีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวบ่าย 2เขาจะนัดกัน ไปค่ะ มาแล้ว
But it won't change a thing. Won't change a thing. 'Cause I
ต่อไปเป็นดำน้ำแล้วครับ
ยัดออกมาเลยยัด มิสเตอร์คนเล็กเอาขึ้นมาดิ
Yes, I was another guy.
Sea urchin, right? When you stand on them, just very hurt. Hurt about 10 minutes or 20 minutes, right? Finish hurt, is it okay? Anything okay, right?
All you like, cry all you like, but it don't change a thing. Don't change.
ไปไหนครับ
ไปทางโน้นนะคะ ไปหาเซเว่น เรียกว่าอะไรไม่รู้ ไปในเมืองเขาเรียกไปใน
Thing. Don't change a thing.
ไปไหน
หาเซเว่นครับ หาเซเว่นไป
ที่ไหนอ่ะ ที่ไหน
ต้องเดินไปเรื่อยๆครับคงต้องขึ้นไปทาง อ่าวนางอีกหน่อย แต่น่าจะเดินไกลอยู่
อ๋อโอเค
เดี๋ยวพอเราหาเซเว่นเสร็จใช่ไหมครับเราก็จะกลับมาอาจจะกินวังทรายซีฟู้ดนะครับแต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่าก่อนพระอาทิตย์ตกอะไรอย่างเงี้ยวิวจะได้สวยๆไม่มืด นะครับ
อ่าไป
ตามมาครับ
<laughs>